แผ่นยางปูพื้นกันลื่นเราสามารถติดตั้งเองได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ HyperSheet จะเล่าให้ฟังค่ะ
ด้วยลักษณะของแผ่นยางปูพื้นกันลื่นเขาจะมีน้ำหนักและมีการทิ้งตัวมีความยืดหยุ่นค่ะ แล้วมาพร้อมกับผิวด้านหลังที่เป็นแบบลายผ้าแบบนี้เลยค่ะ ช่วยในการยึดเกาะกับพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้พื้นกระเบื้องพื้นปูนค่ะ เมื่อเรานำแผ่นยางปูพื้นกันลื่นมาติดตั้งปูกับพื้นก็สามารถยึดติดแน่นโดยที่ไม่ต้องใช้กาวค่ะ แผ่นยางก็จะไม่ขยับ ยังแน่นอยู่ค่ะ
แต่ถ้าหากต้องการให้ติดแน่นถาวรก็สามารถใช้กาวทาด้านหลังก่อนการติดตั้งได้ค่ะ และที่สำคัญต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนการติดตั้งนะคะ เพื่อให้แผ่นยางปูพื้นกันลื่นสามารถติดได้แน่นมากที่สุดค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็สามารถติดตั้งแผ่นปูพื้นกันลื่นได้เองง่าย ๆ แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าหากไม่อยากติดตั้งเองก็สามารถให้ทางทีม HyperSheet ช่วยดูแลเรื่องการติดตั้งให้ค่ะ เราก็มี service เรื่องการติดตั้งให้ลูกค้าด้วยค่ะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นยางปูพื้นกันลื่น หรือต้องการรับบริการติดตั้งแผ่นยางปูพื้นกันลื่น สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ HyperSheet ค่ะ หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 ค่ะ